เตมียชาดกตอนที่สาม เตมียชาดกตอนที่สาม นิทานชาดก จากพระไตรปิฎก เรื่องเตมียชาดก หมายเหตุภาษาสำนวนจากพระไตรปิฎกบางคำอาจจะต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติม เพราะเป็นภาษาโบราณต้องค้นคว้าศึกษาเพิ่มเติมสำหรับผู้ใคร่ต่อการศึกษา เสียงอ่านนี้ใช้โปรแกรมอ่านเสียงแปลงเป็นเสียงอาจจะอ่านไม่ถูกต้องครบถ้วนไปบ้างต้องขออภัยไว้ ณ โอกาสนี้ด้วย จากพระอภินันท์อภินันโท จากพระไตรปิฎกไทยฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย ดูก่อนนายสารถีข้าพเจ้ามิได้เป็นคนหนวก มิได้เป็นคนใบ้มิได้เป็นคนง่อยเปลี้ยมิได้มีอินทรีย์ วิกลวิการถ้าท่านฝังข้าพเจ้าในป่าท่านก็ทำสิ่งที่ไม่ เป็นธรรมเชิญท่านดูขาและแขนของข้าพเจ้า และ เชิญฟังคำภาษิตของข้าพเจ้าถ้าท่านฝังข้าพเจ้าเสียในป่าท่านก็ทำสิ่งที่ไม่เป็นทรรม บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าพอทิโรความว่าพระมหาสัตว์ตรัสอย่างนี้ พอแสดงว่าแน่นายสารถีเพื่อนรักถ้าพระราชามีรับสั่งให้ฝังพระโอรสนี้อย่าง นั้นแต่เรามิได้เป็นอย่างนั้นบทว่าปิงคอโลได้แก่มีอินทรีย์วิกลวิการบทว่ามยเจตอวังนิกขอนางวอเนความว่าถ้าท่านฝังเราผู้เว้นจากความ เป็นคนหนวกเป็นต้นเห็นปานนี้เสียในป่าท่านก็พึงทำสิ่งที่ไม่เป็นธรรม เตมิยอกุมารนั้นเห็นนายสารถีแม้ฟังคาถาแรกแล้วก็ไม่แลดูพระองค์เลยทรง ดำริว่าเราจักแสดงแก่นายสารถีนี้ว่าเราไม่หนวกไม่ใบ้ไม่ง่อยเปลี้ยตก แต่งสรีระแล้วจึงตรัสดาถานี้ว่าอูรูเป็นต้นคาถานั้นมีเนื้อความว่าแน่ นายสารถีเพื่อนรักท่านจงดูขาทั้งสองของเราคือของข้าพเจ้าซึ่งเช่นกับลำต้น กล้วยทองคำและแขนทั้งสองของเราคือของข้าพเจ้าซึ่งมีวรรณะดังใบกล้วย ทองคำและจงฟังคำอันไพเราะของเราแต่นั้นนายสารถีคิดว่านี่ใครหนอตั้งแต่มาก็สรรเสริญแต่ตนเท่านั้น เขาหยุดขุดหลุมเงยหน้าขึ้นดูได้เห็นรูปสมบัติของพระมหาสัตว์เมื่อยังไม่รู้จัก พระมหาสัตว์ว่าชายคนนี้เป็นมนุษย์หรือเทวดาหนอจึงกล่าวคาถานี้ว่า ท่านเป็นเทวดาหรือคนธรรพ์หรือเป็นท้าวสักกอเทวราชผู้ให้ทานในก่อนท่านเป็นใครหรือเป็นบุตร ของใครพวกเราจะรู้จักท่านได้อย่างไร ลำดับนั้นพระมหาสัตว์เมื่อจะสำแดงตนให้แจ้งและแสดงธรรมจึง ตรัสคาถาว่าเรามิใช่เทวดามิใช่คนธรรพ์มิใช่ท้าวสักกะผู้ให้ทานในก่อนเราที่ท่านจะฆ่าเสียในหลุมเป็น โอรสของพระเจ้ากาสิกราชเราเป็นโอรสของพระราชาผู้ที่ท่านพึ่งพระบารมีเลี้ยงชีพอยู่เสมอแน่นาย สารถีถ้าทานฝังเราเสียในป่าทานก็ทำสิ่งที่ไม่เป็น ทำบุคคลนั่งหรือนอนที่ร่มเงาของต้นไม้ใด ไม่ พึงหักรานกิ่งของต้นไม้นั้นเพราะผู้ประทุษร้ายมิตร เป็นคนลามกพระราชาเป็นเหมือนต้นไม้เราเป็นเหมือนกิ่งไม้ตัวท่านเป็นเหมือนคนอาศัยร่มเงา ถ้า ท่านฝังเราเสียในป่าท่านก็ทำสิ่งที่ไม่เป็นทรรม บรรดาบทเหล่านั้นบทว่านิหอยอสิแปลว่าจักฝังพระมหาสัตว์ แสดงว่าท่านขุดหลุมด้วยหมายว่าจักฝังผู้ใดในที่นี้เราคือผู้นั้นแม้เมื่อ พระมหาสัตว์ตรัสว่าเราเป็นพระราชโอรสนายสารถีนั้นก็ยังไม่เชื่ออยู่นั่นเอง แต่รู้ได้ด้วยมธุรกถาของพระมหาสัตว์นั้นจึงได้ยืนฟังธรรมอยู่ บทว่ามิตรตอทุพอโพได้แก่คนฆ่ามิตรคือคนเบียดเบียนมิตรทั้งหลาย บทว่ารุกขอสอสอความว่าบุคคลหักรากลำต้นผลใบหรือหน่อของต้นไม้ที่มีร่มเงาอันตน ได้ใช้สอยอยู่ย่อมเป็นผู้ฆ่ามิตรคือเบียดเบียนมิตร บทว่าปาปอโกได้แก่เป็นคนลามกก็จะป่วยกล่าวไปยายถึงผู้ที่ฆ่ามนุษย์ ด้วยบทว่าฉายูปอโค พระมหาสัตว์ตรัสว่าแน่นายสารถีท่านอาศัยพระราชาเลี้ยงชีพอยู่เหมือน คนเข้าไปสู่ร่มเงาของต้นไม้เพื่อต้องการจะใช้สอยฉะนั้นเมื่อพระโพธิสัตว์ แม้ตรัสถึงอย่างนี้นายสารถีก็ยังไม่เชื่ออยู่นั้นเองลำดับนั้นพระมหาสัตว์ ทรงดำริว่าเราจักทำให้นายสารถีนั้นเชื่อทรงทำป่าชัดให้บรรลือลั่นด้วยเสียง สาธุการของเหล่าเทวดาและด้วยคำโฆษณาของพระองค์เมื่อจะตรัสคาถาบูชา มิตรสิบคาถาจึงตรัสว่า หนึ่ง บุคคลผู้ใดมิได้ประทุษร้ายเหล่ามิตรชนเป็นอันมากอาศัยบุคคลผู้นั้นเลี้ยงชีพบุคคลผู้นั้นจาก เรือนของตนไปที่ไหนที่ไหนย่อมมีภักษาหารมากมาย สอง บุคคลผู้ใดมิได้ประทุษร้ายเหล่ามิตรบุคคลผู้นั้นไปสู่ชนบทนิคมราชธานีใดๆย่อมเป็นผู้อัน หมู่ชนในที่นั้นนั้นทั้งหมดบูชา สาม บุคคลผู้ใดมิได้ประทุษร้ายเหล่ามิตรโจร ทั้งหลายไม่ข่มเหงบุคคลผู้นั้นกษัตริย์ก็มิได้ดูหมิ่นบุคคลผู้นั้นบุคคลผู้นั้นย่อมข้ามพ้นหมู่อมิตรทั้งปวง สี่ บุคคลผู้ใดมิได้ประทุษร้ายเหล่ามิตรบุคคลผู้นั้นจะมาสู่เรือนของตนด้วยมิได้โกรธเคืองใครใครมา ได้ความยินดีปรีดาในสภาที่ประชุมเป็นผู้สูงสุดของ หมู่ญาติ ห้า บุคคลผู้ใดมิได้ประทุษร้ายเหล่ามิตรบุคคล ผู้นั้นสักการะคนอื่นก็จะเป็นผู้อันคนอื่นสักการะตน เคารพคนอื่นก็จะเป็นผู้อันคนอื่นเคารพตนย่อม เป็นผู้ได้รับความยกย่องและเกียรติคุณ หก บุคคลผู้ใดมิได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร บุคคล ผู้นั้นบูชาผู้อื่นก็ย่อมได้บูชาตอบไหว้ผู้อื่นก็ย่อม ได้ไหว้ตอบและย่อมถึงยศและเกียรติ เจ็ด บุคคลผู้ใดมิได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร บุคคล ผู้นั้นย่อมรุ่งเรืองดุจกองเพลิง ย่อมไพโรจน์ดุจเทวดา มีสิริประจำตัว แปด บุคคลผู้ใดมิได้ประทุษร้ายเหล่ามิตรโค ทั้งหลายของบุคคลผู้นั้นย่อมเกิด พืชที่หว่านไว้ในนา ย่อมงอกงามบุคคลผู้นั้นย่อมได้บริโภคผลของพืชที่ หว่านไว้ เก้า บุคคลผู้ใดมิได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร บุคคล ผู้นั้นตกเหวตกภูเขาหรือตกต้นไม้ย่อมได้ที่พึ่ง อาศัยไม่เป็นอันตราย สิบ บุคคลผู้ใดมิได้ประทุษร้ายเหล่ามิตร เหล่าอมิตรย่อมย่ำยีบุคคลผู้นั้นไม่ได้ ดุจต้นไทรมีรากและ ย่อมงอกงามพายุไม่อาจพัดพานให้ล้มได้ฉะนั้น บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าพหุตพ พก โขได้แก่ได้ภิกษามาง่าย บทว่าสกักราได้แก่จากเรือนของตนอีกอย่างหนึ่งปาฐะก็อย่างนี้แหละ บทว่านอทุพติแปลว่าไม่ประทุษร้ายบทว่าสพ พต ถปูชิโตโหติ นี้พึงพรรณนาด้วยเรื่องพระศรีวลี บทว่านาสสโจราปสหนติความว่า พวกโจรไม่อาจทำการข่มขี่บทนี้พึงแสดงด้วยเรื่องสังกิจจสามเณร บทว่า นาติมยอ ติขอตอ ติโยนี้พึงแสดงด้วยเรื่องโชติกเศรษฐี บทว่าตรติ ได้แก่ย่อมก้าวล่วง บทว่าสอคอรังเอติความว่าผู้ประทุษร้ายมิตรแม้ มาเรือนของตนก็มีจิตหงุดหงิดโกรธมาแต่ผู้ไม่ประทุษร้ายมิตรนี้ย่อมไม่ โกรธมาเรือนของตอนอบทว่าปตินนทิโตความว่าย่อมกล่าวคุณกถาของ ผู้ไม่ประทุษร้ายมิตรในสถานที่ประชุมของตนเป็นอันมาก ผู้ไม่ประทุษร้ายมิตร นั้นย่อมเป็นผู้ชื่นชมเบิกบานด้วยเหตุนั้น บทว่าศกกตว่าศกกโตโหติ ความว่าสักการะผู้อื่นแล้วแม้ตนเองก็เป็นผู้อันผู้อื่นทั้งหลายสักการะ บทว่าครุโหติสคารโวความว่ามีความเคารพในผู้อื่นทั้งหลายแม้ตนเองก็ เป็นผู้อันผู้อื่นทั้งหลายเคารพ บทว่าวนะนกิตติพอโตโหติความว่าได้ รับยกย่องและสรรเสริญคือยกคุณความดีและเสียงสรรเสริญเที่ยวเป่าประกาศ บทว่าปูชอโกความว่าเป็นผู้บูชามิตรทั้งหลายแม้ตนเองก็ย่อมได้การบูชา บทว่าวนทอโกความว่าผู้ไหว้กัลยาณมิตรทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ย่อมได้ไหว้ตอบในภพใหม่ บทว่ายโสกิจตึกความว่าย่อมถึงอิสริยยศและบริวารยศและเสียงสรรเสริญคุณความดีพึงกล่าวเรื่องของจิตตตคฤหบดี ด้วยคาถานี้บทว่าปชชนติความว่าย่อมรุ่งเรืองด้วยอิสริยยศและ บริวารยศ ในบทว่าสิริยาอชชหิโตโหตินี้ควรกล่าวเรื่องของ อนาถบิณฑิกเศรษฐีบทว่าอสนาติแปลว่าย่อมบริโภคบทว่าปฏิตอนิคหิตลอพอติพึงแสดงด้วยจุลปทุมชาดกบทว่าวิรุณหอมูลสนตานางแปลว่ามี รากและย่านเจริญในบทว่าอมิตตานอปปสหนตินี้พึงกล่าวเรื่องโจร เข้าเรือนของมารดาพระโสนเถระในเรือนตระกูลสุนันทสารถีได้ฟังดังนั้นแม้พระมหาสัตว์ทรงแสดงธรรมด้วยคาถา มีประมาณเท่านี้ก็ยังจำพระองค์ไม่ได้หยุดขุดหลุมด้วยคิดว่าคนนี้ใครหนอ แล้วลุกขึ้นเดินไปใกล้รถไม่เห็นพระมหาสัตว์และห่อเครื่องประดับทั้งสอง อย่างจึงกลับมาแลดูพระองค์ก็จำพระองค์ได้จึงหมอบลงแทบพระบาทแห่ง พระมหาสัตว์ประคองอัญชลีทูลวิงวอนกล่าวคาถานี้ว่าขอพระองค์เสด็จมาเถิดข้าพระบาทจักนำพระองค์ซึ่งเป็นพระราชโอรสกลับสู่มณเฑียรของพระองค์ขอพระองค์จงครองราชสมบัติขอพระองค์จงทรงพระเจริญพระองค์จักทรงทำอะไรในป่าลำดับนั้นพระมหาสัตว์จึงตรัสกับนายสารถีว่าแน่นายสารถีเราไม่ต้องการด้วยราชสมบัติที่เราจะพึงได้ด้วยการประพฤติอธรรมพร้อมด้วยญาติ และทรัพย์บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอลังเป็นคำปฏิเส นายสารถีกราบทูลว่าข้าแต่พระราชบุตรพระองค์เสด็จกลับจากที่นี้จะทำให้ข้าพระองค์ได้รางวัลเครื่องยินดีเมื่อพระองค์เสด็จกลับไปแล้วพระชนกและพระชนนีจะพระราชทานรางวัลเครื่องยินดีแก่ข้าพระองค์ข้าแต่พระราชบุตรเมื่อพระองค์เสด็จกลับไปแล้วนางสนมกุมารพ่อค้าและพราหมณ์เหล่านั้นจะยินดีให้รางวัลแก่ข้าพระองค์ข้าแต่พระราชบุตรเมื่อพระองค์เสด็จกลับไปแล้วกองทัพช้างกองทัพม้ากองทัพรถกองทัพราบแม้เหล่านั้นจะยินดีให้รางวัลแก่ข้าพระองค์ข้าแต่พระราชบุตรเมื่อพระองค์เสด็จกลับไปแล้วชาวชนบทชาวนิคมผู้มีธัญญาหารมากจะประชุมกันให้เครื่องบรรณาการแก่ข้าพระองค์บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าปูนนาปตต่างได้แก่รางวัลเครื่องยินดี คือของให้ที่น่ายินดีบทว่าทชชูอังความว่าพึงให้รางวัลเครื่องยินดีที่ทำให้ ความมุ่งหมายของข้าพระองค์บริบูรณ์ ดุจหลั่งฝนคือรัตนะเจ็ดประการฉะนั้น นายสารถีคิดว่าอย่างไรเสียพระกุมารนี้ก็คงเสด็จกลับเมื่ออนุเคราะห์เราจึง ได้กล่าวคำนี้บทว่าเวสิยาแปลว่าพ่อค้าบทว่าอุปยานานิแปลว่าเครื่องบรรณาการพระมหาสัตว์ทรงสดับดังนั้นแล้วตรัสว่าพระชนกและพระชนนีสละเราแล้วชาวแว่นแคว้นชาวนิคมและกุมารทั้งปวงก็สละเราแล้วเราไม่มีเย่าเรือนของตนพระชนนีทรงอนุญาตเราแล้วพระชนกก็ทรงสละเราจริงๆแล้วเราจะบวช อยู่ในป่าคนเดียวไม่ปรารถนากามคุณทั้งหลายบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าปิตุมาตุจอแปลว่าอันพระชนก และพระชนนีบทว่าจอตอโตแปลว่าสลักขาดแล้วแม้ในบทนอกนี้ก็ ในนี้เหมือนกันบทว่ามตยาความว่าแน่นายสารถีเพื่อนรักเราชื่อว่า อันพระชนนีผู้รับพรกำหนดให้ครองราชสมบัติเจ็ดวันทรงอนุญาตแล้ว บทว่าสยจตโตแปลว่าสละแล้วด้วยดี บทว่าปพพอชิโตความว่าออกเพื่อ ต้องการบวชอยู่ในป่าเมื่อพระมหาสัตว์ตรัสคุณธรรมของพระองค์อยู่อย่างนี้พระปิติได้เกิด ขึ้นแล้วแต่นั้นเมื่อทรงเปล่งพระอุทานด้วยกำลังพระปิติจึงตรัสว่า ความหวังผลของเหล่าบุคคลผู้ไม่รีบร้อนย่อมสำเร็จแน่นอนเรามีพรหมจรรย์สำเร็จแล้วท่านจงรู้อย่างนี้เถิดนายสารถีประโยชน์โดยชอบของเหล่าบุคคลผู้ไม่รีบร้อนย่อมให้ผลแน่นอนเรามีพรหมจรรย์สำเร็จแล้วออกบวชแล้วจะมีภัยแต่ไหนเล่าบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าผลาสาวความว่าพระมหาสัตว์ตรัส อย่างนี้เพื่อแสดงว่าผลแห่งความมุ่งหมายของเราผู้ไม่รีบร้อนสิบหกปีจึง สำเร็จบทว่าวิปกกพรหมจริโยสมีแปลว่ามีความปรารถนาถึงที่สุด แล้วบทว่าสมมทศโถวิปจจติความว่าประเภทคุณวิเศษมีฌาน เป็นต้นซึ่งเป็นกิจที่พึงทำย่อมสำเร็จโดยชอบคือโดยอุบายโดยการ นายสารถีกราบทูลว่าพระองค์มีพระดำรัสไพเราะและมีพระวาจาสละสลวยอย่างนี้เหตุไฉนจึงไม่ตรัสในสำนักแห่งพระชนกและพระชนนีในการนั้นเล่าบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าวกคุกโถแปลว่ามีพระดำรัสไพเราะ คือมีพระดำรัสอ่อนหวานแต่นั้นพระมหาสัตว์ตรัสว่าเราเป็นง่อยเปลี้ยเพราะไม่มีเครื่องติดต่อก็หาไม่ เราเป็นหนวกเพราะไม่มีซ่องหูก็หาไม่เราเป็นใบ้ เพราะไม่มีลิ้นก็หาไม่ท่านอย่าเข้าใจว่าเราเป็นใบ้ เราระลึกชาติปางก่อนที่เราเสวยราชสมบัติได้ เราได้ เสวยราชสมบัติในการนั้นแล้วต้องไปตกนรกอันกล้าแข็งเราได้เสวยราชสมบัติในการนั้นยี่สิบปี ต้อง หมกไม่อยู่ในนรก แปดหมื่น ปีเรากลัวจะต้องเสวย ราชสมบัตินั้นขอชนทั้งหลายอย่าพึงอภิเษกเราใน ราชสมบัติเลยเพราะเหตุนั้นเราจึงไม่พูดในสำนักของพระชนกและพระชนนีในการนั้นพระชนกทรง อุ้มเราให้นั่งบนพระเพลาแล้วตรัสสั่งข้อความว่าจง ฆ่าโจรคนหนึ่งจงจองจำโจรคนหนึ่งจงเอาหอก แทงโจรคนหนึ่งแล้วเอาน้ำแสบราดแผลจงเสียบโจร คนหนึ่งบนหลาวตรัสสั่งเจ้าหน้าที่นั้นอย่างนี้เราได้ ฟังพระวาจาอันหยาบคายที่พระชนกตรัสนั้นจึงกลัว การเสวยราชสมบัติเรามิได้เป็นใบ้ก็ทำเหมือนเป็นใบ้มิได้เป็นง่อยเปลี้ยก็ให้คนเข้าใจว่าง่อยเปลี้ย แกล้งนอนเกลือกกลิ้งอยู่ในปัสสาวะและอุจจาระของตนชีวิตนั้นเป็นของลำบากเป็นของน้อยทั้งประกอบด้วยทุกข์ใครเล่าจะอาศัยชีวิตนี้ทำเวรด้วย เหตุการณ์หน่อยหนึ่งใครเล่าจะอาศัยชีวิตนี้ทำเวร ด้วยเหตุการณ์หน่อยหนึ่งเพราะไม่ได้ปัญญาเพราะไม่เห็นทำความหวังผลของเหล่าบุคคลผู้ไม่รีบร้อนย่อมสำเร็จแน่นอนเรามีพรหมจรรย์สำเร็จแล้วท่านจงรู้อย่างนี้เถิดนายสารถีประโยชน์โดยชอบของเหล่าบุคคลผู้ไม่รีบร้อนย่อมให้ผลแน่นอนเรามีพรหมจรรย์สำเร็จแล้วออกบวชแล้วจะมีภัยแต่ไหนเล่าบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอสนทิตาแปลว่าเพราะไม่มีที่ต่อ บทว่าอโสตตาแปลว่าเพราะไม่มีโสตบทว่าอชิวหอตาความว่า เรานั้นมิได้เป็นใบ้เพราะไม่มีลิ้นสำหรับเปลี่ยนไปมาของคำพูด บทว่ายอตอถอความว่าได้เสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสีนั่นแลในชาติได้ บทว่าปาปอตอทางความว่าพระมหาสัตว์ตรัสถึงความชั่วว่าพระองค์ได้ตกมาแล้ว บทว่า รชเชพิเศษยุปังแปลว่าพึงอภิเษกในราชสมบัติ บทว่านิสีทิตอวาความว่า ให้นั่งแล้วบทว่าอตฐานุสาสติความว่าตรัสสั่งข้อความผิด บทว่าขาราปตจฉอกังความว่าจงเอาหอกแทงแล้วราดน้ำแสบที่แผล บทว่า อุพอ เพถอแปลว่าจงยกขึ้นคือจงเสียบ บทว่าอิจจอสอสออนุสาสติ ความว่าตรัสสั่งข้อความแก่มหาชนนั้นอย่างนี้ บทว่าตายาหาความว่า เราได้ฟังพระวาจาเหล่านั้น บทว่าปก ขอสม มอโตความว่าได้เป็นผู้อัญชน ทั้งหลายเข้าใจว่าเป็นง่อยเปลี้ย คือเป็นเหมือนคนง่อยเปลี้ย บทว่าอจอ ฉาหา ความว่าอยู่แล้วคือเราอยู่แล้ว บทว่าสงบริบลุโตความว่าเป็นผู้ เกลือกกลิ้งคือจมลงแล้ว บทว่ากสิรังแปลว่าเป็นทุกข์บทว่าปริตตัง แปลว่าน้อยคำนี้มีอธิบายว่าแน่นายสารถีเพื่อนรักชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย ถ้าเป็นทุกข์ก็จะพึงดังอยู่คือเป็นไปนานมาก ถ้านิดหน่อยก็จะพึงเป็นคือเป็น ไปสบายแต่ชีวิตนี้ลำบากก็ตามนิดหน่อยก็ตามน้อยก็ตามย่อมประกอบ คือเข้าไปทรงไว้พร้อมด้วยทุกข์ในวัฏฏะทั้งสิ้นทีเดียว คือถูกชาติชรามรณะ โสกปริเทวทุกโทมนัสและอุปายาสย่ำยี บทว่าโกมังคัดบทเป็น โกอิมังบทว่าเวรังได้แก่เวรห้าอย่างมีปาณาติบาตเป็นต้น บทว่าเกนจิ ได้แก่ด้วยเหตุไรไร บทว่ากยิราถะแปลว่าพึงกระทำ บทว่าปย อายอ ได้แก่วิปัสสนาปัญญา บทว่าทม มส สความว่าเพราะไม่เห็นโสดา ปฏิมักพระมหาสัตว์ได้ตรัสอุทานคาถาซ้ำอีก เพื่อประกาศความประสงค์ไม่ เสด็จกลับไปพระนครเป็นมั่นคง โปรดติดตามตอนต่อไป